วันนี้ก็มาพบกับรายการเกษตรลั่นสวน
เกษตรลั่นสวน ครับวันนี้เราก็จะมาดูการปลูกแคคตัสกันนะครับการเลี้ยงวิธีการเลี้ยงเลี้ยงยังไง ถ้าซื้อไปแล้วมันเกิดปัญหาปลูกแล้วตายครับมีปัญหายังไงเรามาดูกันครับ
ค่ะไปติดตามดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็เราก็มาอยู่ที่บ้านสวน
โอเค
วัดเพลงนะคะ ค่ะก็มาอยู่กับป้ากัลยานะคะ ค่ะป้ากัลยากำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋ออันนี้จิ้มพอร์ตโนจ้ะ
อ๋อ
แยกพอร์ตให้มันโต ปลูกแคคตัสเนี่ยนะป้าเริ่มมาเนี่ย10 ปีจ้ะ10 ปีนะ
ทำไมป้าถึงเลือกปลูกแคคตัสอะคะ
ก็คือเราชอบไง ซื้อทีละต้นสองต้นแรกๆไม่มีหรอกเราก็ซื้อทีละต้นสองต้นจนมันเยอะป้าก็ไม่รู้จะเอาไปทางไหนก็เลยจับมันขายซะเลย
อ๋อค่ะ
ไปไปมาก็เพิ่มทีละโลงสองโลงถูกไหม
ปลูกจนมันเยอะขึ้นเลย
ก็ขายใช่ ก็หารายได้ได้อะหารายได้ให้ป้า จนเรียกว่าสบายๆอยู่แบบสบายๆอ่ะถ้าใครสนใจนะก็ เลี้ยงไปนะ หัดเพาะเม็ดแล้วก็เลี้ยงไป วันหนึ่งอ่ะ เขาก็จะเลี้ยงตัวเรา เราเลี้ยงเขาเขาก็จะเลี้ยงเราถูกปะ หัดเพาะเม็ดหัดผสมพันธุ์ ก็เดิมทีก็ไม่ได้เป็นนะไม่ได้เก่งมาก่อนถูกปะ หาวิชาความรู้ไปเรื่อยๆ จน10 ปีอ่ะ ก็ได้มาแบบเนี้ย ป้าเป็นข้าราชการลูกจ้างประจำโรงพยาบาลวัดเพลงนะ ทีนี้ก็เพิ่งเกษียณมา2 ปีพอ2 ปีจนตอนนี้ทำเต็มที่เลย คือเต็มที่หน่อยหนึ่งเพราะปกติแล้วก็ทำเช้าทำเย็น ก็ ไปเรื่อยๆ พอตอนนี้ มันเหนื่อยก็จริงนะแต่มันได้เงินถูกปะมันเหนื่อยนะอาชีพเนี้ย ทำมันทั้งวันปะ นั่นแหละเหนื่อยได้ตังค์ทำไปเถอะ มีลูกจ้างอยู่2 คนนะแต่วันนี้มาคนเดียว
อืม
คือเราต้องจ้างเขามั่งเพราะทำคนเดียวป้าคนเดียวอายุ62แล้วก็
อืม
คงไม่ไหวอะเนาะ
โรงเรียนใหญ่ก็ได้
ใช่
เสร็จ
เหนื่อย
โอ้
เหนื่อยจริง
จ้างวันละเท่าไหร่คะ
ก็คืออีกคนหนึ่งทำนานแล้ว350จ้ะแต่น้องนี่มาใหม่330อะไรประมาณนี้นะ น้ำก็ไม่ค่อยมีนะเพราะป้าเลี้ยงไม้อบน้ำมันตายอ่ะ
อืม
ป้าก็เลยไม่ชอบมัน ไม้อบน้ำอ่ะกระบองเพชรนี่เลี้ยงง่ายสุดละ3 วันรดน้ำทิ้งถ้าต้นใหญ่ๆอาทิตย์หนึ่งรดน้ำทิ้งจะมาดูแลอะไรมันมากมาย
อืม อืม
จริงไหม อะไรประมาณนี้ง่าย
โอเค
แต่ค่อนข้างจะโตช้า
อืม
ถ้ามันโตเร็วก็ดี
งั้นเดี๋ยวหนูให้ป้าไปสอนวิธีการปลูกพวกหนูหน่อยนะคะ
ได้จ้ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไป สาเหตุที่เราต้องไปใส่ถุงก่อนเพราะว่า มันยังเล็กเกินไปใช่ไหม
ค่ะ
ให้มันร้อนชื้นอยู่ในถุงนี้
อืม
และพอต้นเขา ใหญ่อย่างนี้ เปิดปากถุงมาเลยแล้วก็เลี้ยงธรรมชาติ
ประมาณกี่เดือนได้คะ
ก็คือสัก นี่เริ่มโตแล้วเห็นไหม
อืม
จากไซส์เล็กนั้นนะ
อืม ค่ะ
นี่เริ่มใหญ่แล้วเนี่ยออกได้แล้ว นี่ออกได้แล้ว ไซส์เนี้ย ก่อนที่เราออกไม่ใช่เอาออกทันทีนะ ให้เขาได้ชินอากาศก่อนเปิดปากไว้อย่างนี้2
อืม
วัน
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยจะชักออกจากถุงไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บออกเลยนะเพราะเขาอ่ะอยู่ในนี้
อากาศข้างนอกกับข้างในมันไม่เหมือน
ใช่ใช่ให้เขาชิน
เขาไม่ชิน
ขอให้เขาชินก่อน
อืม
แต่ส่วนนี้น้ำน่าจะแห้งไปแล้ว มันเลยไม่โต
อืม
นี่นะเล็กเกินต้องเติมน้ำยาฆ่าเชื้อราเข้าไป
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะโตถ้ามันแห้งเติมน้ำยาฆ่าเชื้อราเข้าไป เพราะต้นเล็กอ่ะแห้งเกินอยู่ในถุงมันก็ไม่โตหรอก
อืม
อืม
ถูกปะ อะไรเงี้ยพอมันโตปุ๊บเนี่ย2 วันเอาออกเดี๋ยวมันจะได้แบบนี้
อ๋อจะเป็นแบบนี้แล้วก็ไปแยกอีกที
แบบนี้ ก็ลงถ้วยเลยไอ้นี่ใหญ่อย่างนี้ลงถ้วยได้ละนี่
อืม อืม
อีนี้ก็เป็น LB ด่างนะ ตัวนี้
มีนะมีนะสามนะ
หนามเดียวหนามเดียว
อ๋อ
อืม
ถ้ายิมโนจะ3 หนาม แต่ถ้าเป็น
อืม
LB จะหนามเดียวอันนั้นหนามเดียวทั้ง
แนวทาง
กระถางเลยอันนี้ก็หนามเดียวทั้งกระถางเลย
อืม
อืม
ก็คือแบบนี้จะมีราคา
อืม
ต้นเล็กๆก็50 บาท ใส่กระถาง2 นิ้ว50 บาทแล้ว
อืม อืมเอาออกไปก็ได้
แต่อันนี้ 150
วันนี้แพงกว่า
กระถาง
หัวสีกระถางเล็กๆ150แบบที่ป้าปักราคาขายข้างนอก
อ๋อ
อืม
150
อืม
อันนี้คือ เอสโต ซุปเปอร์ฮามาโตะอะไรอย่างเงี้ยมีหลากหลายสายพันธุ์
เป็นของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ซุปเปอร์ถ้าเขียวเขียวเขียวอย่างงี้ไม่ซุปเปอร์นะแต่ถ้าเป็นลายลายเป็นนี้อย่างงี้เขาเรียกซุปเปอร์ฮามาโตะ
อืม
นะ
อืม
มันจะมีเขียวไม่
อ๋อใจด้วย
ลายมีตัววีด้วย
ตัววี
มีรูปหัวใจด้วย
ค่ะ
นี่แล้วเราผสมพันธุ์ ก็เนี่ยมือป้าก็ อย่างนี้นะ นี่
อ๋อ
เกสรตัวผู้
เราเด็ดออกมา
แล้วก็มาใส่ให้ตัวเมียลูกตัวเมียมันจะชูข้างบนนี่
อ๋อ
อืม
แล้วก็ ข้ามต้น
อ๋อ
นี่นะเอาละอองเกสรตัวผู้
ค่ะ
เห็นตัวเมียไหมนี่
เออ
อ๋อที่มันอยู่ข้างบน
ตัวเมียมันเป็นข้างบน
อืม
หนูก็หยิบมา
อ๋อ แล้วตัวเมียกับตัวผู้นี่มันต่างกันยังไง
หยิบ เอาก็จะให้ท้องตั้งท้องตั้งฝักก็ต้องเอาตัวผู้มาใส่ตัวเมีย
อืม
ข้ามต้นกันนะ
ต้นต้น
ต้องข้าม
ข้ามต้นนะ
ต้นมันจะต่างกันไหม
ไม่ต่างแต่ถ้า อย่างนี้นะถ้าวิธีผสมพันธุ์ให้ดี ไม่ควรเอาหักไอ้นี้ฮามาโตะไอ้ตัวขาวๆเนี่ย ควรเอาเขียวมาเข้าขาว
อืม
อ๋อ
ข้ามกัน
ใช่เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยขาวมากๆเนี่ยโตช้า
ค่ะ
อืม
เอาควรเอาเขียวมาเข้าขาวสลั
อืม
บกัน เนี่ยก็แค่นี้นะ ผสมพันธุ์เนี่ยก็ หยิบละอองมัน
อืมแค่นี้เอง
อืม
เนี่ยเอาพู่กันก็ได้แต่ถ้าเราไม่มีพู่กันมานะก็
อ๋อ
หยิบเลย
อย่างนี้เลย
เด็ดอ่ะ
เอาละอองตัวผู้มาใส่ตัวเมีย
หยิบออกมาเลยใช่ไหม
อืม
อันนี้แหละเดี๋ยวรอมันตั้งท้องนี่มันตั้งท้องแล้ว นี่ผมบล็อกแล้วรอมันพอง
อ๋อ
แล้วมันก็ให้เมล็ดเราแล้วเราก็เก็บไปล้าง อย่างนี้นี่ทั้งดงเลยอันนี้แดดแรงไหมนี่
อ๋อนี่คือไม่
ป้าก็เลยต้องเอาสแลนบังแดดเพราะว่าแดดสาดแล้วจะริมไหมอันนี้ถ้าไม้ไหมจะเป็นลักษณะนี้มันไม่เขียวอย่างนี้
อืม
อืม
เลยเสียไม้อันนี้เสียไม้
อืม
เสียไม้เลย จอดอก คือมันเนี่ยถ้าเราว่างนะเราก็มาผสมพันธุ์มัน เนี่ยพู่กันไม่มีก็ตายอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ตั้งท้องอ่ะ เนี่ย อันนี้ส่วนนี้เป็นด่างเอสโตด่าง ด่างเนื้อ ด่างจะมีราคาไอ้ตัวนั้นก็ด่างไม่ใช่แดดไม่ใช่แดดนะ
อันนี้ใช่ไหม
ด่าง พันด่าง
ครับเลย
ด่างก็จะราคาคนละราคา ด่างจะแพง หัวนี้ก็600 บาท
600
ถ้าไม่ด่าง 100 เดียว
อืม
อืม ราคาต้อง
อันนี้แล้วป้าคะอันนี้ผสมกันได้ไหม
ได้แต่ต้องข้ามต้นนะ
อ๋อ
ก็คือเอาเกสรตัวผู้ ต้นเดียวกันไม่ตั้งท้อง คือถ้าสลับข้ามต้นนี้นะ
ค่ะ
อืม
ข้ามต้นกัน
ถ้ามันข้ามผิดอะคะมันจะเกิดผิดไหม
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ดูมันงอกออกมาแต่ถ้าหนูอยากจะรู้ว่ามันออกมาแล้วหน้าตามันเป็นยังไงหนูต้องใส่แท็ก
ไม่ อืม อืม
แต่ป้างาน
อืม
อ๋อ
มันเยอะป้าไม่ใส่แท็ก
ไม่หมดเลย ดอก
อ๋อ
อืม บ้างบ้าง
ค่ะ
มันเสียเวลา
ติดไว้ว่าไหน
อันนี้ด่างหรือ
กับอันไหน
ใช่
ไม่ครับ
อืม
อันนี้ด่างลูกอิชินอสด่าง อันนี้ด่าง
อันนี้คือเม็ดมัน
เม็ดมัน
ใช้ได้ไหมครับ
ได้เอาไปล้างแต่
อืม
อันนี้ไม่เต่ง พอเม็ดเต่งเมล็ดน้อยถ้ามันสมบูรณ์มันจะใหญ่กว่านี้
ไม่เป็น อืม
อืม
มันจะอ้วนกว่านี้ อีนี่มันแฟบไป
<chuckles>
ส่วนนี้เป็นเมโล เมโลมันจะออกจุกส่วนอย่างนี้เป็นทีท็อป
อืม
ทีท็อปมันก็ต้องผสมพันธุ์นะ
มันมีดอก
ออกเยอะแล้วนี่
เนี่ยมันจะมีฝัก เดี๋ยวฝักมันอยู่ไหน นี่ ก็เก็บฝักเก็บฝัก
อืม
เก็บฝักนี่คือเขาตั้งท้องแล้ว
อืม
ฝักเต็มเลย
อืมเป็น
เนี่ย อันนี้มันเป็นแดนแม่พันธุ์นี่ฝักก็เก็บฝักมันไปล้างแล้วก็เอาเมล็ดมันไป
<chuckles>
อืม
ส่วนดอกมันเล็กอ่ะคือป้าไม่มีเวลามาผสมพันธุ์หรอกชันมาลงอ่ะกับผึ้ง
อ๋อ
มันกลับมากินฟอง
ผสม
ผสมให้เรา
ผสมให้
มันผสมให้เรา
<chuckles>
ดอกมันเล็กขี้เกียจ ถ้านั่นว่าเอาผู้กันมาป้ายใส่ป้ายใส่
อืม
มันไม่มีเวลาถึงขนาดนั้นเนาะ ก็ให้ชันลงมันทำหน้าที่ไป
อืม
เนี่ย
อันนี้การเตรียมดินมีอุปกรณ์ในการเตรียมมีอะไรบ้างคะ
ก็มีทรายนะหินภูเขาไฟ
ค่ะ ค่ะ
ใบก้ามปู
ค่ะ
แล้วก็ดินเท่านั้นแหละ
อืม
กี่อย่างนับดูดิ ดินทรายหินภูเขาไฟใบก้ามปูสี่อย่าง
ดินใช่ อืม
ผสมไม่เข้ากันนะ
ค่ะ
ของแบบนี้มันก็สูตรใครสูตรมันนะจะเอายังไงก็ได้
อืม
อ๋อ
แล้วแต่คนนะครับ
แล้ว แต่ถนัด
อืม
แต่ละที่เขาก็ใช้สูตรดินที่มันไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ แล้วทำไมป้าถึงใช้สูตรนี้อะคะ
มันงามดีลูก
อืม
ไม้ก็เนี่ยที่หนูเห็นนะมะไม้เนี่ย
อืม
ส่วนนี้ทั้งนั้น
ชุดนี้คืออะไร
คือเราทดลองมานานนะครับ
ใช่
อืม
แต่อันนี้รู้สึกว่าหินภูเขาไฟจะเยอะนะ ดินจะน้อยนะ บางทีอ่ะ เราก็ ใช้ ดินมากกว่านี้หน่อยหนึ่งมันก็จะดำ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 เหมือนในถังนะ
อืม อืม
อืม
นี่แสดงว่าดินน้อยไปแล้ว
ดินมากกับดินน้อยนี่มันให้การเจริญเติบโตต่างกันไหมคะ
ดิน น้อยเกินก็ไม่ดีนะน้อง
อืม
แต่อันเนี้ยป้าว่าดินมันน้อยไป
ค่ะเติมอีกไหมคะ
เติม
เติมอีก
อย่างนั้นก็ไปอ่านว่า10ถ้วยไป
กี่ถ้วยคะ
เติมอีก5ถ้วย ป้าว่าดินน้อยไป
ไอ
น้องนิดมีดินไหม เราใช้ดินท้องไร่ท้องนาผสมไปสักหน่อยก็ได้เนี่ย
อืม
อืม ผสมไปนิดนึง
เพราะว่าดินไอ้เนี่ยมันมีแต่ใบก้ามปูเอ้ยมีแต่ขี้เถ้าแกะ
อืม
อ๋อ
เอาดินท้องไร่ท้องนาผสมไปหน่อย แค่นี้เราก็เอาไปปลูก ผสมให้มันเข้ากัน ทรายมันก็จะช่วยให้มีความเย็น
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้สูตรนี้เท่าไหร่หรอกลงถังเปเลยคนยังว่า
อืม อันนี้จะได้ประมาณกี่กระถางได้คะ
โอ้เยอะเยอะเยอะมาก อันนี้ก็อะไร200กระถาง 300 200-300
อืม
อืม
กระถางเล็กๆนะ
ค่ะประมาณนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่กระถางเล็ก อันนี้แปลว่าเตรียมดินเสร็จแล้ว ปลูกเลยไหม
ปลูกเลยก็ได้ค่ะ
น้องไปเอา มาอุปกรณ์ปลูก คือว่าถ้าเกิดว่าถอดมาจากพอร์ตรากมันยาว
ค่ะ ค่ะ
ควรจะเอากรรไกรตัด
ให้มันสั้น
ค่ะ
ให้สั้นหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็
มันจะได้แตกข้างๆอย่างเงี้ยครับ
แตกรากใหม่จ้ะ
อืม
ในนี้ก็
อ๋อ
ใส่ดินไปแค่นี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยไป 2-3 เม็ดนะใส่สตาร์เกิลจี นี่
ต้องใส่เยอะไหมคะนี่
หน่อยเดียว
อืม
นี่นะคือการปลูกนะ
ค่ะ
แล้วก็เอาลงไปเลย แล้วก็ ปุ๊บเสร็จละ
อืม
อืมง่ายนิดเดียว
แล้วก็โรยหินปิดหน้า แค่นี้จบแล้ว แล้วก็จะได้ไม้สวยๆอันนี้นะ
อืม
อันนี้ขนนกเหลือง
ค่ะแล้วสตาร์เกิลจีนี่คือช่วย
แมลงในดินไม่เป็นเชื้อราในดิน
อืมค่ะแล้วขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะ
ขุยมะพร้าวก็ลองให้มันซับความชื้นไป
อ๋อค่ะ
ให้มันดูดความชื้นแห้งเร็วๆนะ
ค่ะ
ใส่ต้นถ้วยหน่อยนึง แค่นี้จบ
อืมอันนี้คือปุ๋ยอะไรคะ
เทอร์โมโคสลูก
เทอร์โมโคส
นี่แล้วก็เการากมันหน่อย
เทอร์โมโคสช่วยอะไรอะคะป้า
ให้เจริญเติบโต มันก็จะรากเกิดใหม่ก็กินปุ๋ยเลย
อืม
แค่นี้เนาะไม่ได้ยากเย็นอะไรสำหรับ การปลูก
อืม
แล้วก็รอวันโตนะแล้วก็รอวันขาย แค่นี้จบใส่ดินใส่
เอาดินใส่เลยใช่ไหมคะ
หน่อยนึงครึ่งกระถาง โอเค
แล้วก็ปุ๋ย
หยอดคนละหน่อย แล้วก็ส่งมาทางนี้พอแล้วส่งแล้วก็หนูก็หยอดปุ๋ย
3 เม็ด
4 เม็ด 3-4 เม็ด นั่น เอาต้นไม้ใส่เลยลูก จะดินก่อนก็ได้ แล้วก็ต้นไม้ แย่รูป่ะต้นไม้เด็ดรากนิดนึง
อืมเด็ดราก
เด็ดรากนิดนึง เอามือเด็ดทิ้งไป
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะนั่นแหละเดี๋ยวรอรากเกิดใหม่ ลงมาลึกกว่านั้นหน่อย ดัน ได้ แค่นี้ อ้าว สวยๆลูกสวยๆ อ๋อไม่ต้องกดไม่ต้องกด
โอเคค่ะแล้วก็ใส่
แล้วก็โรยหินเลย
ถูกตรงนี้นะ
นั่นแหละเอาสวะออก แล้วก็แต่งให้เรียบร้อยสวยงามอ่ะ แค่นี้จบ คนนกเหลือง
ได้แล้ว
<laughs> โอเคจบนี่คือการปลูกการผสมดินเรียบร้อยอุ้ย
อุ๊ย ค่ะอันนี้นะคะก็คือวิธีการปลูกนะคะ เราก็ได้ปลูกทำการปลูกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจที่จะซื้อหรือว่า ถามเทคนิคในการปลูกสามารถติดต่อกับป้าได้เลยนะคะ
จ้า
ติดต่อได้ทางไหนบ้างคะป้า
มาทางมือถือค่ะ083นะคะมือถือ 0837103078 ค่ะ อยู่วัดเพลงนะคะ
ค่ะ
ตำบลวัดเพลงจังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะ
ติดต่อซื้อดูได้ในเพจของป้านะ
ค่ะ
มีชื่อว่ากัลยาแคนตัสวัดเพลงอะค่ะบ้านสวนวัดเพลงนะคะ
ค่ะ
จะ
ครับ EP นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ EP หน้าจะไปทำอะไรที่ไหนเชิญติดตามกันได้นะครับ
ก็ติดตามได้
ส่วน EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>